อ่าสวัสดีครับคุณคุณต้องการอะไรหรือเปล่าครับ เอ้ย เอิม เอิมคุณต้องการยิงปืนเหรอครับเอออ๋อใช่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 ครับผมต้องการยิงปืนครับ อ๋อโอเคครับแล้วคุณได้สมัครหรือเปล่าครับ โอ้สมัครแล้วครับ เออสมัครแล้วนะครับ อ๋อโอเคครับคุณจะฝึกซ้อมยิงปืนใช่ไหมครับใช่ครับ อ๋อโอเคครับนั้นเดี๋ยวผมจะสอนคุณนะครับนะนี่อยู่นี้ก่อนนะครับคุณ ครับ คุณต้องยืนตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ยิงปืนนะครับ อ๋อโอเคแล้วก็ส่วนอาวุธเนี่ยก็หยิบจากหลังคุณเลยนะครับมีหลายแบบหลายรุ่นเลยนะครับ ตามนี้นะครับคุณ อ๋ออ๋อใช่ครับแล้วก็อย่าลืมใส่แว่นด้วยนะครับนี่ครับ แว่นคุณ โอ้แล้วก็อย่าลืมใส่หมวกนิรภัยด้วยนะครับ ว้าว โอเคครับคุณเดี๋ยวว่าคุณจะเข้าใจแล้วนะครับกับการฝึกยิงปืนครั้งนี้ โอ้เข้าใจครับ โอเคเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ ไปเพื่อนไปเล่ารักคนอื่นกันดีกว่า ได้เลยเพื่อน โอ้ แต่ฉันก็ยิงปืนไปแล้วนะ เออฝึกไปเถอะมาฝึกหน่อยละกันอืมเล็งก่อนเล็งก่อนเออเออ เล็งตรงหัวดิ เออว้ายเฮ้ย เฮ้ยเบี้ยวหนึ่งหนึ่งเอาใหม่ใหม่เออ เออ โอ้โห headshot อ่ะเปื่อปืนนำแล้ว อืมเอาปืนอะไรนี่เนาะ เออเอาไม้หมดเลยดีกว่าเอามาดิ เอ้ย โอ้โห อืมเออเฮ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะยิงหัวดีกว่าไอ้ ว้าว พอดีเป๊ะ อ่ะเปลี่ยนปืนแป๊บ เออปืนนี่ดีกว่านี่ อืมเล็งตัวก่อนอ่ายิงเลย โอ้โห ยิงหัวดีกว่า เออโอ้ย อุ้ยเอาใหม่เอาใหม่มันไม่ตรงเออโอ้ย เอ้ยเอาใหม่ดิไอ้ โอ้ย มันโดนตัว ยิงหัวใหม่ดิ อืออืออ่าฮ่า ฮะแกจะดำไม่รอดแน่ อุ้ย เอาปืนนี่ดีกว่าเออเออโอ้ แกชุดดำแต่งตัวหนาๆแบบนี้แหละฉันต้องยิงตรงคอ เออ เออโอ้ โอ้เย่โคตรมันเลยไอ้ มันจริงๆเอามาดิ โอ้ปืนนี้ไม่ค่อยได้ใช้ ยิงหน่อยดีกว่า Fire โอเคครับ เออ ยิงหัวกันเลยยิงหัวกันเลยได้แล้วครับคุณหัวหน้า โอ้ โอ้ยโคตรมันเลยครับคุณหัวหน้า ใช่แล้ว โอ้ย ยิงแล้วนะไอ้ เอ้าไม่โดนเหรอเอาไม่ไม่ไม่อืมหนึ่งสองสามไอ้โดนเปล่าเอ้า ไม่ไม่โดนมันนึงทำไม เออ นี่ไง headshot เลย โอ้ยสนุกจริงๆเอ้สมชายทำไมอ่ะ ทำไมเว้ยสมชาย ก็ยิงปืนไงปืน อ๋อ ยิงปืน ฝึกซ้อมยิงปืนเหรอ ใช่ปืนสนุกมากเลยปืนลองยิงไหม เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ไปฝึกบ้านตัวเองอะฮะ ปืนฉีดน้ำอะ โอ้ยปืนไม่เอาไปฝึกบ้านเราดีกว่า เออแต่เราเออช่างมันเถอะนะมามามา นี่สมชายลองปืนนี้สิ ปืนอะไรเนี่ยปืน ก็ปืนเทคโนโลยีของฉันไงลองยิงครับพูดแมนดูสิเอิมสวัสดีครับ มันระเบิดด้วยนะสมชายลองยิงดูดิ โอ้อุ้ยจริงเหรอปืน ใช่ใช่ใช่ยิงดูสิ โอเคโอเค ยิงนะ เอาเลย วุบ